ปัญญายิงด้วยขวานะครับโอ้โหชนคานกระเด้งลงมาครับอีกครั้งหนึ่งครับเอาไม่ล้ำด้วยครับเอาครับผอ.ครับทำไงครับผอ.ยิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับโอ้โห ลูกนี้มาอย่างสุดสวยครับผอ.ครับ ยินดีด้วยครับทีมไทยเลิงครับได้เข้าไปชิงชนะเลิศนะครับ อันดับ3ครับอ๋อยังพูดไม่จบครับ <laughs> ยังพูดไม่จบ อันดับ3อยู่ในมือนะครับแต่อย่าทำหลุดไปนะครับ รู้สึกว่าถ้วยรางวัลที่3มันจะลื่นนะครับจับให้แน่นๆนะครับเดี๋ยวมันจะหลุด
เพราะว่าพูดต่อไปยังไงก็คืนไม่ทันครับ
เห็นไหมครับไทยเลิงครับเวลาเขาวอร์มครับ มิ่งเมืองอำนาจเจริญนะครับเสื้อสีม่วงนะครับกับทีมซองดูฮีนะครับ ไล่สิริจิต ขอเชิญนักกีฬานะครับมิ่งเมืองนะครับขึ้นที่ซุ้มประตูครับ ระหว่างทีม มิ่งเมืองอำนาจเจริญครับ และทีมไล่สิริจิตซองดูฮี ในรอบ4ทีมสุดท้าย ขอเสียงปรบมือต้อนรับทั้งสองทีมครับ นี่แหละครับความมันจะบันเจิดที่สนามบ้านไร่ฟิลด์นี่ครับ นะโรงแรมบ้านไร่ชายน้ำแห่งนี้ครับทันด้วยหมายเลข8ตัดเข้ามาในลูกนี้จังหวะแรก ยิงลูกนี้โอ้โหว่าไงครับทันไหมครับนั้นโอ้โห ช็อตเด็ดครับสอทอโจ๊กมาบังผมมองไม่เห็น นิดเดียว โยนโด่งมาลูกนี้เสาสองมงเคียวมาครับหมายเลข17แต่บอลจังหวะเดียวมาติดหมายเลข2ของมิ่งเมือง โอ้วันนี้มาผิดฟอร์มครับ สวยครับมาหมายเลข15ครับซองดูฮียิงด้วยซ้ายลูกนี้โค้งๆโอ้ไม่ออกครับ ไปเข้าเสาสองเปิดอีกครั้งหนึ่งครับมาย้อนไปย้อนมา2จังหวะครับบอลเป็นทีม ซองดูฮีพลิกเข้ามาครับเปิดเข้ามากลางลูกนี้หมายเลข15โดนตัดบอลไม่ได้ครับ คืนกลับหลังมาหมายเลข16เอาครับ หมายเลข2ครับตัวใหญ่ครับของซองดูฮีครับ5โยนมาหน้าประตูลูกนี้มิ่งเมืองก็มงเคียวมา เก็บคืนกลับหลังมาครับ เปิดมาให้ที่หมายเลข2ครับเปรมฤทัย ตัดเข้ามาหมายเลข3หมายเลข3เกี่ยวบอลติดไว้จังหวะเดียวครับ หมายเลข2ครับ เปรมฤทัยเปรมไทยมาที่หมายเลข3ตัดบอลมาได้หมายเลข16ทำทีนะครับโดนทำฟาวล์ครับลูกนี้
อย่าพุ่งลมอย่าพุ่งลม เกมอย่าพุ่งลม
โอ้จังหวะทักทายสวยๆของซองดูฮีนะครับ โยนบอลเลาะมาลูกนี้ครับ หมายเลข5ครับของซองดูฮีบังบอลไว เห็นไวมาเลยครับหมายเลข2ครับ เปรมฤทัยโยนโด่งขึ้นไปลูกนี้ เป็นผู้เล่นของมิ่งเมืองโยนโด่งๆมาเสาสองลูกนี้ได้มงนะครับโอ้โหหมายเลข17นะครับของมิ่งเมืองนะครับโอ้โหลูกนี้มงเช็ดนะครับแต่ไม่ตรงกรอบครับน่าเสียดายครับ อ่ะลุก โยนโด่งๆมาได้มงนะครับโอ้โหโหนไม่ถึงครับเอาครับคำพีครับ ที่ต่อบอลขึ้นมาครับของมิ่งเมือง น่าเจริญนะครับปล่อยเท้ายิกๆแล้วปั่นโค้งๆครับเข้ามือผู้รักษาประตูนะครับมา ยืนถูกที่ถูกตำแหน่งครับ กระดกจังหวะเดียวครับซองดูฮีมาที่หมายเลข8ครับทันหรือเปล่าครับยิงลูกนี้ครับเสาสองแม่เฉียดออกไปครับโอ้โหจังหวะของซองดูฮีนะครับมีลุ้นครับดีสุดเป็นอันดับหนึ่งนะครับ จะเข้าไปพบกับทีมไทยเลิงครับ ส่วนทีมที่มีคะแนนเป็นอันดับที่2ในสายบีจะเข้าไปพบกับสร้างฝันบ้านสวย โยนโด่งขึ้นมามือผู้รักษาประตูครับลูกนี้
มาแล้ววันนี้ ของจริงก็มาแล้ววันนี้
บอลจังหวัดเดียวขึ้นมาครับครับลูกนี้ลงมาล้วงบอลเองเลยนะครับที่หมายเลข4 ตกโดกขึ้นมา ตัดบอลได้ครั้งนึงครับหมายเลข16สุริยัน เปิดมาริมเส้นครับให้หมายเลข8อิทธิพล เปิดโดมาเสาโอ้โหลูกนี้กระโดดขึ้นมงนี้ครับไม่ได้ครับ สองของเมืองตัดกลับมาให้หมายเลขที่13เปิดแหมไม่หลุดครับถ้าหลุดมีลุ้นเลยครับลูกนี้ ตัดของมิ่งเมืองครับมาที่ปัญญา ปัญญายิงด้วยขวานะครับโอ้โหชนคานกระเด้งออกมาครับโอ้ยิงลูกนี้มันจริงๆครับหมายเลข10ครับ เลียดมาลูกนี้โอ้โหพุ่งๆเลยครับลูกแบบนี้อันตรายครับ ปัญญาอีกแล้วครับ ไม่ผ่านครับลูกนี้ ใบเหลืองแรกครับของเกมนี้ครับของวันนี้ครับ หมายเลข2เปรมฤทัยครับ
ไอ้อยู่ มันไกลพวกเนาะฟุตบาทมันไกลครับพอดีอันตรายเด้
แม่นครับ ต้องหาย้ำมาอีกเนาะมัน
แม่นต้องขยับมาอีกพี่เด้
ขาหัก
ครับในส่วนของอาหารนะครับมีอาหารตามสั่งขายนะครับ แล้วก็อยากจะรับประทานปลาเผานะครับนี่ไปตกเอาเลยครับ ค่าเบ็ดแค่50 บาทนะครับขึ้นมา วิลเลียมสตูดิโอเรคคอร์ดครับคำเตยครับ บริการถ่ายช็อตสวยๆนะครับ สำหรับท่านที่อยากจะได้ภาพสวยๆในรีสอร์ทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนนอนตอนนั่งนะครับหรือจะ
ถ่ายคนขายด้วยไหม
ครับ ตัดเข้ามาในโอ้โหลูกนี้สวยครับทำได้ดีครับจีบมาโด่งๆหมายเลข5ตั้งป้อมแล้วโอ้โหลูกนี้ครับเข้าไป โอ้โหลูกนี้เข้าไปกักกันเองครับระหว่างหมายเลข10กับหมายเลข5ครับ สองลูกนี้จะได้เตะฟรีคิกครับลูกนี้ เล่นเร็วเลยครับหมายเลข3ครับเอาครับ โอกาสของซองดูฮีเปิดชิปมาลูกนี้ไม่ล้ำด้วยครับมาหันมามองนิดนึง8-2ครับโอ้โหตัดออกมาได้โอ้นิดเดียวครับโอ้โหหมายเลข10ของซองดูฮีนะครับโอ้ผอ.สิทธิพลนะครับ มาริมเส้นครับปัญญา ครับ โดนเข้าไปกดดัน2คน3คนลุมนะโอ้ยเอาตัวมันรอดมาได้ครับปัญญาครับปัญญาเปิดมาครับให้หมายเลข5หมายเลข5จับบอลยาวไปนิดเดียวครับโดนสวนกลับครับเอาใหม่ครับ สองดูฮีสองดูฮีทำไงครับเปิดมาหมายเลข3ครับหมายเลข3โยจังหวะเดียวไว้เสา2โอ้โหเลยนะครับโอ้โหผอ.ตัวเล็กด้วยครับว่าต้องยกตัดต่อบอลก็ดีครับมิ่งเมืองครับ เปิดมาที่ปัญญาครับปัญญาตัดเข้ามาในหมายเลข15กาชากไปแล้วหลุดด้วยนะครับโอกาสหมายเลข6ของสองดูฮีบังบอลไว้แล้วเคลียร์บอลออกหลังไปครับมงเคียวมาครับหมายเลข3ยิงอัดเข้าไป หมายเลข2ยิงอีกครั้งหนึ่งนะครับโอ้โหยืนกันเป็นแผงครับ ไม่พ้นนะครับว่าเข่ามือผู้รักษาประตูนะครับของ สองดูฮี อีกครั้งนึงครับหมายเลข15ของซองดูฮีครับ
ก็มาเกะ
เปิดบอลโด่งมาเอาเลยครับมีลุ้นครับลูกนี้มีลุ้นครับหมายเลข8ของซองดูฮีเกี่ยวบอลติดไหมครับบังบอลไว้ครับโอ้โหลูกนี้ต้องเคลียร์บอลออกไปครับหมายเลข19 โยนโด่งมาลูกนี้ครับโอ้โหตัวมงครับแม่ เช็ดไปนิดเดียวครับสะอาดเลยครับลูกนี้หมายเลข3นี่ครับหมายเลข3นั้นตัวก็ใหญ่นะครับแกลงมาทำเกมนะครับในครึ่งหลัง ออกไปทางด้านขวาครับมิ่งเมืองกระชากมาครับลูกนี้จะผ่านไหมครับกระชากมากระชากผ่าน1ผ่าน2ครับเปิดก็มาไม่ดีครับโอ้กำลังขาหมดครับ มาแล้วยังกลับมาเล่นได้นะครับสองดูฮีตัดบอลกลับมาครับโยนจังหวะเดียวมาที่หมายเลข8แต่ว่า <laughs> นะครับมันล้ำหน้านะครับว่าจังหวะที่จะโยนนี่เพื่อนนี่เลยไปแล้วครับ 9-1 ครับ หมายเลข15นะครับ เป็นชายโยนมาไม่ได้ลุ้นครับตรงนี้ นะครับอย่ายิงเลยครับ โยนมาลูกนี้มงเคี้ยวมาครับสองดูฮี หมายเลข23ก็โยนเข้าไปครับ สองดูฮีได้บอลครับเอาครับสวนกลับครับอีกครั้งหนึ่งครับเอาไม่ล้ำด้วยครับเอาครับผอครับทำไงครับผอยิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับโอ้โห ลูกนี้มาอย่างสุดสวยครับผอครับโอ้โหลูกนี้ผอสิทธิพลครับหมายเลข10ยิงไปเสา2ครับโอ้โหลูกนี้ขึ้นนำครับ 2-1 เอาอะไรครับอะไรเกิดขึ้นได้เสมอครับในลูกฟุตบอลเกมฟุตบอลนะครับลูกฟุตบอลกลมๆนะครับ ข้างในมันมีลมนะวิ่งกระดุกกระดิกนะครับแหมมันเกิดขึ้นได้เสมอครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ เอาครับสนุกครับถ้าจบแบบนี้นะครับเราจะได้ชมจุดโทษแบบมินิลีกครับ ไอ้3ครับโอ้ตอนนี้โชว์ skill เลยครับขึ้นนำครับบังบอลไว้ลูกนี้ มาตัดไปได้ครับหมายเลข2ของมิ่งเมือง เลข2ครับล็อกเส้นมาให้ปัญญา ไว้ขวาครับกระชากไปเวลายังไม่จบนะครับโอ้โหลูกนี้กระชากไปโอ้โหมาแหม่ลูกนี้ หลังหน้าครับหมายเลข21นะครับ มาที่ปัญญาครับปัญญาอย่าหลอกล่อไปลูกนี้ยังไม่เปิดนะครับ พลิกไปเองครับ 2-1 ครับเอาอยู่ไหมครับไม่อยู่ครับปัญญาหลุดไปแล้วครับเปิดเข้ามาในลูกนี้หมายเลข15ครับหมายเลข5คืนกับหลังหมายเลข2หมายเลข2เปิดมาริมเส้นลูกนี้โอกาสยิงลูกนี้โอ้โหเข้าข้างครับโอ้โหจากจังหวะลูกนี้นี่ทำกันได้ดีครับทีมมิ่งเมืองอำนาจครับโด่งๆขึ้นมาลูกนี้หมายเลข14ของมิ่งเมืองครับหมายเลข3 อีกแล้วครับจะเอาประตูคืนให้ได้ครับจะตีเสมอให้ได้ครับเปิดมาลูกนี้แต่จังหวะเดียวเปิดมาเสาสองโอ้โหผู้รักษาประตูปัดออกมาได้ครับมาถ้าหลุดมานี่ยืนคนเดียวโล่งๆเลยครับ มิ่งเมืองตัดบอลกลับมาครับลูกนี้พลิกไปได้ครับหมายเลข15หมายเลข2ครับลูกนี้โอ้โห เรียบร้อยเลยครับโอ้โหตีเสมอครับ 2-2 ครับโอ้โหลูกนี้หลุดไปสวยครับ เอาครับลูกนี้อย่างสวยงามเลยทีเดียวครับ 2-2 ครับ มีลุ้นครับงี้ถ้าจบแบบนี้จะต้องยิงจุดโทษกันก่อนนะครับเพื่อหาผู้ชนะโอ้ช่วงท้ายเกมนี้แบบสนุกสุดมันเลยนะครับ พลิกไปพลิกมาครับ ไอ้สามมาที่หมายเลข10ปัญญาไฟขาหลอกครับโอ้โหลูกนี้สเต็ปเท้ายิงด้วยขวาลูกนี้ปัดออกไปนะครับโอ้โห มาลูกนี้ยิงมาลูกมันสายนะครับงงหรือเปล่าก็กระโดดเทตัวคนเดียวนะครับแม่ก็มือผู้รักษาประตูเล่นไหวเลยนะครับโอ้โหโยนไม่ดีครับเข้าทางหมายเลข2ของมิ่งเมืองยิงไก่ลูกนี้ติดนะครับ ไอ้เปรียบอยู่หมายเลข14ยิงลูกนี้โอ้โหไม่ได้นะครับ หมายเลข17เปิดเข้ามาแดนกลางลูกนี้มิ่งเมือง คอยต่อบอลลำเลียงกันขึ้นมาต่อเนื่องครับ โอ้หายใจหายคอโล่งเลยครับทีมมิ่งเมืองครับตอนนี้ หมายเลข2มาที่หมายเลข3ครับ ยาครับตัวจี๊ดเลยครับตัวนี้ เอาครับลูกนี้ไม่ฟาวด้วยครับผาชาติมาแล้วผ่านหนึ่งครับเปิดมาลูกนี้หมายเลข15ว่าไงครับล็อกด้วยซ้ายยิงลูกนี้โอ้โหไม่ตรงกรอบนะครับ
ตรวจโหลดปัญหาเว้าไป
ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหไม่ได้กระดิกเลยครับไม่ทันด้วยครับหมายเลข16นี่ครับยิงขึ้นนำนะครับ2ดูฮี หมายเลข2 ของมิ่งเมืองครับ
ว่าเอาไว้แต่โดด เอาไว้แต่โดดฟังหนึ่ง
กเกษม
ไปแล้วใส่เพื่อ
ยิงลูกนี้โอ้โหมุมเดิมครับมาเนี่ยลูกนี้นี่เต็มข้อล่อเต็มแข้งครับตีเสมอครับ 1-1 แบบมินิลีกครับ
เอกก็พายเว้าไปก็สู้ได้เนาะโอ้ยเฮ็ดไปตัวเอง
ดีจังไหนตะคายสองฝุ่น
โอ้โหลูกนี้เน้นๆครับมาไม่เข้าครับ
บ่เข้าอีหลีบ่ บ่เข้าบ่
บ่เขายังว่าเต็มยิงบ่ได้
ไม่เข้าครับเอาครับ
เข้า เข้า เข้าตะไคร้ขาดเข้า โอ้ย ตะไคร้ขาดไหม เบิ้งเนี่ยตะไคร้อ่ะ เอาเขาบ่เขาจะได้
ผู้ตัดสินเชียร์อยู่ใกล้ๆครับผู้ตัดสินครับ
ขันมันออกขางเขาบ่ถือตะไคร้เลยครับ เอาถ้าออกข่างไม่มีถึงกับใคร มันออกขางมันบ่ซุนตะไคร้เลยบอล
โอ้ยอย่างตัดสินเดาบันนี่แกตัด
ผู้ตัดสินอยู่ใกล้ๆครับเดี๋ยว ดูภาพครับอาจจะมีภาพถ่ายนะครับอาจจะมีนะครับ
ถ้าอย่างนั้นผมต้องไปตัว เอามันยิงลูกที่สี่เนี่ยยิงประตูมันจะเข้าบ่ลูก
ใช่ ยิงลูกนี้โอ้โหปัดได้นะครับเอาครับคนที่3ยิงไม่เข้าครับ
ตัดนี้อยู่ในเหรียญมันก็ยิงละสองเที่ยว
สองดูฮียิงไม่เข้าครับคนที่3ของมิ่งเมืองครับ
เป็นไรน้องไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยิงเพื่อหนีห่าง
60%แม่ง
เอาคู่เอาคู่เอาคู่เอาตี ยืนตรงๆเลยยืนซื่อๆนะ
ไม่ต้องเยอะหรอกเบิ้ง
ยืนซื่อๆแล้วไม่ต้องพุ่งดอก
ยิงลูกนี้โอ้โหสวยครับมาเข้ามุมหน้าต่างเลยนะครับ3-1ครับ ลูกนี้ต้องยิงให้เข้านะครับซองดูฮีนะครับเพื่อต่อลมหายใจครับ
จับแต่ประตู
ถ้ายิงไม่เข้าจบเลยครับ
ห่วยออก
ไม่เข้าครับโอ้โหจบเลยครับโอ้โห3คนหลังยิงไม่เข้านะครับโอ้โหเท่ากับว่าทีมมิ่งมือนะครับได้เข้ารอบเป็นที่1นะครับครับโอ้จบเกมก็ต้องยกมือขอโทษขอโพยกันครับนี่น้ำใจนักกีฬานะครับ ในเกมนี้อาจจะมีหนักบ้างนะครับแต่พานอกเกมนี้เป็นเพื่อนกันครับสนิทกันครับ เรียกว่าเป็นน้ำใจที่ดีเป็นมิตรภาพนะครับแห่งเกมกีฬา
ผมเนี่ยไอ้ลูกแกสอนที่ตายได้ นะต่อไปครับผมคือพวกเจ้าเนี่ย
วันนี้ผอ.สิทธิพลนะครับมาโดดเด่นมากนะครับกับซองดูฮีครับนี่เป็นตัวทีเด็ดเลยครับ สำหรับโปรแกรมในช่วงบ่ายนะครับคู่แรกนะครับจะเป็นทีม